สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาซุปเห็ดนะคะ กับผักลวกจ้า ผักแล้วก็มีดอกขจร ยอดผักปัง ดอกกระเจียว ขนุนอ่อน โอ้โห วันนี้ผักเราจัดเต็มมากเลย ลวกเรียบร้อยจ้าพี่น้อง อันนี้ก็คือเห็ดนะคะ เห็ด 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 ซุปเห็ดใส่ปลาทู กินกับผักลวก เดี๋ยวมากินข้าวกับป้าจีเด้อพี่น้อง มาค่ะ มาตำพริกกันเลย เสียงตำถี่จนทุ่งสะเทือน ตำค่ะ ตำ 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 ว้าว คืออะไร ต้มปลาป้าจี สีมันทำไมไม่น่ากิน ไม่มีสีเขียวเลย เดี๋ยวไปเก็บใบผักติ้วมาใส่ดีกว่า จะได้เพิ่มสีเขียว ใส่ผักกระแยง ใส่เห็ด เดี๋ยวเราไปเก็บผักติ้วมาเด้อ ไปเก็บผักติ้วกัน หน้าบ้าน ข้างบ้านป้าจี เก็บผักติ้วก่อนนะจ๊ะ ไหนต้นผักติ้วป้าจีอยู่ไหน ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ ปลูกไว้มุมนี้ นี่ไง ผักติ้ว ใส่ต้มปลา ยอดไม่ค่อยอ่อนละ ต้องเด็ดนะคะ มันถึงจะแตก เด็ดค่ะ มันถึงจะแตกยอดอ่อน ปลูกไว้หลายอย่างเลย ได้มาแล้วผักติ้ว พอได้แต่งสี เพิ่มความเปรี้ยว ได้มาแล้วเราก็ใส่ลงไปเลย สีเขียวสวยขึ้นมาทันที วันนี้ก็ต้มปลาให้คุณย่าซดร้อนๆ เขียวยัง ต้มปลากับทอดปลาวันนี้